ขอบคุณแจ็คมากที่ไม่เห็นแก่เงินแจ็คเป็นคนดีค่ะ นี่อ่านให้ฟังนะอ่านให้ฟัง
เออ
คืนนี้คนบนเรือนนอนไม่หลับแน่ อะไรโอ้เขาก็หลับของเขาอยู่แล้วเขามีนะซันแอคเป็นเยอะๆมีอยู่ที่บ้านไม่รู้ซื้อไม่รู้ซื้อยังไงนะสายข่าวเพื่อนก็เล่าให้ฟังมีซันแอค อืมแม่ซื้อให้ อืม เฮ้ยไม่ได้พูดชื่อคนไหนนะเออ มันแจ็คช่วยด้วยเพิ่งเจอกันครั้งแรกใช่ไหมนี่ว่าทักแบบการตอนไหนพวกไม่ชวนหนูเลย เอา หนูมี <laughs> ชวนแล้วจะไปเหรอพูดอย่างกับชวนแล้วจะไป เออเวลากลับ บอกต้องบอกต้องบอกไม่ใช่ต้องบอก
อ๋อไม่ไปแต่ต้องให้นักข่าวมารับที่สนามบิน
เออต้องให้รู้ไม่คือเดทไอมารับนักข่าวมา ส่วนไอ้เรื่องความปลอดภัย มันมีข้อมูลมันมีสำรองไว้ที่แจ็คอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมุติผมเอาไปแล้ว เกิดผม มีอะไรกับผมเนี่ยโอ้โหยิ่งยิ่งจะดังอ่ะใช่ป่ะระหว่างประเทศต่อประเทศเลยคนที่คิดถ้าจะมาเก็บผมเนี่ย ไม่มีประโยชน์สู้ สู้เก็บคนบนเรือดีกว่า <laughs> แล้วคนบนเรือนี่น่ากลัวน่าน่าเป็นห่วงนะ น่าเป็นห่วงเกิด จริงๆอ่ะรีบออกมาเถอะ รีบออกมาสู่ที่ที่แสงสว่างตอนเนี้ย นั่นซะนะได้ได้ข่าวว่าคนบางบางคนเป็นบางคนก็ก็กลัวนะ
กลัวว่า
กลัวอันตราย อย่าไปกลัวเลย จะตายป่ะไม่มันไม่รู้เปิดไปแต่ที่แน่ๆติดคุกชัวร์ถ้าไม่เปิด อืม มีไม่กัมีไม่ต่ำกว่าสามคนตอนนี้ที่จะต้องติดคุกติดคุกอย่างอื่นนะเรานั่นมาให้แล้วก็เอ่อคนที่ประมงประวัตินี่นะเรายินดีรับนะเอ่อแก๊งอะไรต่างๆนะ
อืม
ใครเคยอยู่แก๊งอะไรต่างๆเนี่ยอืมแก๊งโนโตเลียสสยามสแควร์แก๊งอะไรอย่างเงี้ยเออมีตอนนี้ก็มีคนรายงานมาเยอะมากเลย โอ้ทั้ง บางทีอย่างเจ้าพ่ออุลต้าอะไรเขาบอกโอ้เจ้าพ่ออุลต้าเป็นวีรกรรมอะไรไว้ ตอนนี้มันมีบางคนก็ให้ข้อมูลมาแบบละเอียดเลยนะ เลขบัญชีโอนเงินอะไรก็ให้มา เออ
อะไร
ใช่เขาพลเมืองดีมีมีเยอะ ยังไงก็ต้องระวังไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์คลิปบางคลิปพิสูจน์ว่ากู้ได้เองจริงไหมเอาก็ไปให้ ดี เอส ไอ เขาพิสูจน์สิเออ ให้คืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ผม มาเอานั้นมาเอาโทรศัพท์ไปใช่ป่ะส่งให้
อืม
ดี เอส ไอ
อ่า
ไม่ได้ใช้งบประมาณของประเทศเลย นะ
เงินส่วนตัวล้วน
แล้วก็แจ็คก็ไม่ได้อะไรเลยส่วนมันจะได้อะไรหรือเปล่ามันก็มีแต่ เท่าทุนกับมีแต่กำไรถูกต้องปะถ้าไม่มีอะไรก็เท่าทุนถ้ามีข้อมูลก็กำไรแล้วจะมาอะไรอ่ะจะมากลัวนู่นกลัวนี่
ๆจะกลัวเรื่องอะไร
หมายถึงมันเขาบอกว่าข้อมูลข้อมูลอะไรให้ระวัง ข้อมูลมันตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้หมด
ใช่ป่ะใครลบเมื่อไหร่เออ
ตรวจสอบได้ ได้หมดแหละ
ใช่ แล้วแจ็คเขาได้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 มือถือไปวันไหนล่ะโว้ยได้ตั้งนานแล้วหลัง
สามปี
แม่หมายถึงว่า
หลังจาก
หลังจากเกิดเหตุเก้าสิบวันมั้ง
เก้าสิบวัน
อ่า
สามเดือน
สามเดือนเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรกันก่อนหน้านั้นก็ไม่เกี่ยวกับแจ็คใช่ป่ะมันมันมันสืบได้มันดูได้ว่าลบข้อมูลเมื่อไหร่เอาเข้าอะไรเมื่อไหร่
ไม่เกี่ยว แต่ตู่ ตอนเวลาเรากู้มาก็คือได้เท่าไหนก็เราเอามานำเสนอเท่านั้น
อยากให้แฉคุณอาที่ทำตัวเป็นคนดีโอ้โหตอนนี้แฉไม่จะแฉไงแล้วจะให้เอาอะไรจะให้เอานามบัตรเหรอจะให้เอาตารถที่เขาแจกไหม
เออจะหูแดงอ่ะ
โอ้ยไม่ no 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 ไม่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 พูดถึงหูอย่าไปเบียบไปบูลลี่เรื่องหู
ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้บูลลี่บางบางคนเขาก็จะดูเขาก็จะหูแดงไง
โอ้ยไม่ต้องมา inbox หรอกครับผมไม่ผมไม่อ่านหรอก inbox มันเป็นร้อยไม่รู้ว่าใครถ่ายเราก็ไปพิสูจน์เอาซี
เออ
ใช่ป่ะ มันพิสูจน์ได้ของแบบนี้ ดูถ้าได้เอาเครื่องมือถือไปอ่ะมันดูได้ว่า ว่า save เมื่อไหร่ มันบอกได้หมดอ่ะว่าถ่ายจากเครื่องหรือ save มาอีกทีนึง นะ
อ๋อเขาพูดถึงเรื่องคลิปเหรอ
ใช่
คลิปไหนอ่ะ
ไม่รู้ เออเปิดไหม คลิปไหนคลิปไอ้นี่เหรอ
ไม่รู้เขาพูดถึงเรื่องคลิปไหน
คลิปไหนอะ คลิปไหนคลิปไอ้นั้นเปล่าคลิปไอ้ที่
คลิปนั้นเหรอ
อืมอืมอันนี้ป่ะ เนี่ยที่เขา นั่นกันอันนี้คืออันนี้คืออยู่ในเครื่อง
อันนี้อยู่ในเครื่อง
อ่าแต่อันอื่นไม่ใช่
อันอื่นไม่ใช่แต่ว่ามีคนไปถ่ายไปถ่ายอะ
อันอื่นไม่ใช่ อ่า มีคนไปถ่ายแล้วก็
ไปถ่ายลง TikTok มีคนไปถ่ายแล้วก็หลังใหม่อ่ะเมื่อสามปีที่แล้วแจ็คเคยเอาไปลงนะคลิปเนี้ย
อืม
แจ็คเอาไปลงเพจแตงโมนะแต่ว่ามีคนแชร์เอาไปแชร์แล้วก็เอาไป
อืม
save แล้วก็เอาไปถ่ายต่อเยอะ
อืม
และมีคนก็ถ่ายส่งมาให้แจ็คดูว่าใช่สถานที่เดียวกันไหมแจ็คก็บอกใช่สถานที่เดียวกัน
อืม อืม อืม
ก็คือมีบางคนก็คือเอาคลิปที่แจ็คอะเคยลงในเพจนั้นอะ
แล้วไปถ่ายเพิ่ม
ไปถ่ายเพิ่ม
อ่าถ่ายเพิ่ม
มีการนั่งมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายบ้างมีการไปเดินถ่ายบ้างมีอะไรแบบเนี้ย
อืม
อ่า
อืม
ก็คือมันมีการถ่ายแล้วก็ส่งมาให้แจ็ค
อืม
ว่าใช่ที่เดียวกันไหมแจ็คก็บอกใช่ที่เดียวกันมีคนก็ส่งมา
อืม
มันก็มีการกวนบ้างก็คือ
อืม อืม คลิปมัน on air ไปแล้ว
คนที่
on air คืนนี้ก็ มันมีคลิปคือมันก็จรัญเก้าสองแต่มันมีหลายคลิปต้องดูว่าต้องดูว่าคลิปไหน
แต่คลิปที่เขา on air ไปเนี่ยแจ็คเคยลงเพจแตงโมผู้ติดตามล้านกว่าเนี่ย
อ่าใช่ไหม อันนั้นหรือเปล่าอันนั้นหรือเปล่าคุณดูซิคลิปเดียวกันแต่ถ้าคลิปเดียวกันโอเค
เมื่อสามปีที่แล้ว อ่า คลิปนั้นน่ะแจ็คเคยลงเพจไปแล้ว
คุณหมอไปต่างประเทศหรือบางแจ็คมาไทยครับอะไรเนี่ยคลิปบนบกที่จามประเทศโชว์วันนี้ครับผมไม่ได้ดู ผมอยู่บนผมผมอยู่บนเครื่องผมไปดูได้ไง
เอาวันนี้วันนี้อาจารย์ปานเทพนำเสนอ
อะไรนะคุณหมอใส่เสื้อเหมือนห้องผ่าตัดสับขาหลอกไม่ได้สับขาหลอกอันนี้เสื้อนอนใส่สบาย คลิปคอกม้าวันนี้คือคอกม้ามันมีหลายคลิปเนี่ย
มีหลายคลิปมีหลาย
เดี๋ยวต้อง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 ให้ต้องให้แจ็คไปดูรายการก่อน อืม
คือ ใช่คลิปเดียวกันที่แจ็คส่งให้ก็คือน่าจะเป็นคลิปสั้นมากไม่ได้ยาวขนาดนั้นแต่ว่าคลิปนั้นอ่ะ อาจารย์ปานเทพอ่ะเพิ่งเอามานำนำเสนอเนี่ยแต่ว่าเมื่อสามปีที่แล้วแจ็คเอาไปลงเพจ คือตอนเวลาเราเอาคลิปนั้นอ่ะไปลงเพจเนี่ยก็มีคนมีคนหลายคนอ่ะเอามาก๊อปปี้ลง YouTube ลง TikTok อะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วมีคนหลังใหม่หลังจากนั้นนะมีคนไปถ่าย
อืม
ที่ส่วนที่สถานที่ที่แจ็คอะเคยมีนะ
อืม
มีคนเอาไปถ่ายเยอะ
คุณหมออยู่ไหนคะตอนนี้ โอ้ย อยู่อเมริกาครับ อยู่อเมริกา อยู่ชิคาโก อยู่ชิคาโก แต่ไหนจะโชว์ เอ๊ะ boarding pass อ่ะไม่ได้
โชว์อะไรอ่ะ
ไม่เขาถามผมว่าผมอยู่ไหน
อ๋ออยู่อยู่นี่ไงอยู่
อยู่อเมริกาเอ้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 า
ประเทศไทยสว่างเหรอ
เออ
อ่ะนี่ไง อยู่อเมริกา
อยู่อเมริกา
ประเทศไทยจะสว่างแล้วล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ จะจะไปเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เดี๋ยวจะพาทัวร์
พาทัวร์จะไปดูว่าไปกู้กันตรงไหนอะไรตรงไหน
เออ
เอา เขานี่เขายังไม่เชื่อว่าว่าผมอยู่อเมริกานะเนี่ย
เอ้ เขายังไม่เชื่ออีกเหรอ
ใช่ นี่ทำไม ทำไมถามแต่เรื่องคลิปถามแต่เรื่องคอกม้าเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนโอ้อะไรกันทำไม เราผมมาอยู่บนเครื่องผมจะไปดูคลิปได้ไงแล้วแจ็คก็นอนมันเวลามัน
ไอ้ คลิปคลิปไหน
ก็ไม่รู้ก็เขาบอกได้ดู อาจารย์ปานเทพหรือเปล่าเราจะไปดูตอนไหนแล้วก็มัน
ยังไม่ได้ดูเลย
เวลาเวลามัน
ไม่ได้ดูเลย
เวลาที่นี่มันต่างกัน
ไม่ได้ดูเลย
ขออาจารย์ปานเทพรายการกี่โมง สาม สี่ตีสี่ตรงกับเมืองไทยตีตรงกับที่นี่ตีสามตีสี่อ่ะมันไม่ได้นอนแล้ว
อ๋อนอนแล้ว นอนแล้วไม่ได้ดูแต่ว่าใช่คลิปเดียวกันที่เขาเอามานำเสนอก็โอเคแต่ถ้าคลิปที่เขาเอามานำเสนอเนี่ยมีคนหลายคนไปถ่ายเยอะ
เออ อีซอบอกเบาว่าหัวแตกไม่จริง อีซอ
อีโซขยี้ข่าวอ่ะ
เออ
น่าจะจุดนี้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยน่าจะตรงนี้
ใช่ใช่
เอตรงนี้
เออ
แต่ ว่าเล็กมากอะสองเข็มเอง
เออ ใช่เนี่ย ไม่จริงยังไงเราเนี่ยเอา เออ เนี่ยรอยเย็บยังอยู่เลยเออ
ผมมันยาวไง
เออ จะอะไรจะดูอะไรอยากจะไปดูตรงที่นั้นแบบว่าที่เกิดเหตุก็ไปดูมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
เออ
เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ยาวๆไลฟ์หลายครั้งมากอ่ะเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์หลายครั้งมากเดี๋ยวจะพาไปหลายที่
ได้ จะพาไปดูอะไรนะไปดูไอ้ที่กู้
ทำไมถึงต้องต้องพูดถึงเรื่องคลิปนั้นนะ
เออก็ไม่เข้าใจ
มันมีอะไรอยู่ในคลิปนั้นนะ
ก็ไอ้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 คอกม้าอะไรเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เขาเขาเขายังไม่ได้ดูเลยนี่อยู่บนเครื่อง
ไม่แต่ว่าคือเหตุผลที่เขาจะพูดถึงเรื่องคลิปนั้นอ่ะคือเขาต้องการสื่ออะไร
พี่ เขา เขาต้องการสื่อว่าในมือถือแตงโมมีจริงหรือเปล่าคลิปนั้น
อ๋อก็อยู่นู่นน่ะมือถือแตงโม
จับพี่ไม่พี่ไม่จับจับแล้วกัน
อ่า เขาพูดถึงเรื่องคลิปนี้เหรอ
อ่ะเปิดเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูเลย
พูดถึงเรื่องคลิปนี้เหรอ ดูดูวันที่ก่อนนะดูวันที่ก่อน ดูวันที่ก่อนนะ
เออ เวลา
ดูวันที่ก่อน คือบอกแล้วว่ามันมีหลายคนมากหลังจากคลิปเหล่านี้ ตัวแจ็คอะเคยเอามาลงเพจแตงโมที่ผู้ติดตามล้านสี่กว่าเมื่อสามปีที่แล้วนะ แล้วมีคนเอาไปเอาไป เอาไป ไปลงต่อใน TikTok ในเฟซในใน YouTube แล้วมีคนไปถ่าย เอาแบบเป็นแบบนั้นอะ
อืม
ไปถ่ายยาวๆมีคนนั่งมอไซค์อาจารย์ปานเทพทักมาถามแจ็คส่วนตัวแล้วแต่แจ็คบอกเขาว่าคลิปที่อาจารย์อะไปเจอจาก TikTok จากตรงนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครบอกใครบอกเดี๋ยวเดี๋ยวใครเดี๋ยวเดี๋ยวด่าให้เลยใครวะคิดว่าต้องจริงจังนะคะถ้าติดเล่นจะไม่น่าเชื่อถือข่าวเหมือนไปเล่นเล่นเออไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาด่ามาแซวไปเล่นคุณจะมาเล่นไหมล่ะนั่งเครื่องมา
<laughs>
จะไปเล่นเหรอเฮ้ยคุณจะบ้าเปล่าวะ ใครนะยูติไปเลยไปทางไหนก็ไปเลยไป เฮ้ยจะมา เล่นอะไรเราการคุณคิดว่า มาเมือง มาเมืองมาอเมริกา
มันเรื่องเล่น
มาจ่ายเงินเอง
แค่ยูจีไปไปแค่ขอวีซ่าเขาก็ถีบแล้ว
เออใครว่ายูจิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเขาก็จะถีบแล้วยูจีไปขอวีซ่าเดี๋ยวเขาถีบแล้ว
ผมไม่ใช่ อย่ามาเล่นกับผมนะผมไม่เคยนั่นใครนะอวตารอวตารอะไรทั้งหลายนั่นทั้งหลายเฮ้ย
อย่าใช้เฟซอวตารมา
เออ
จะเอาเฟซเอาเฟซตัวจริงมา
เฮ้ยผมผมเล่นผมหยอกกับ เอฟ ซี ผมอ่ะ
เออ
เออแต่ว่าถ้าแต่ถ้าผมมาผมจะมาเล่นจะบ้าเหรอมาทำไมเล่นเล่นถ้ามาไม่เอามือถือจะมาเพื่ออะไร เออมาหาว่า สร้างคอนเทนต์เล่นเฮ้ยผม
โอ
ไม่ได้ว่างงานถึงขนาดนั้นนะ
้ โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
บินมาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ใครจ่ายค่าเครื่องกูจ่ายเอง ขอโทษ ทีพูดไม่เพราะโมโห ผมผมไม่ได้ว่าคุณนะที่แต่ว่าคนก่อนหน้านี้
ยูจีอ่ะ
เออมาบอกว่าจะทำเป็นเล่น
อันนี้มีคนตอบยูจีแล้ว
เออยูจิเล่นอะไรฮะ
โอ้ยยูจีเล่นไม่รู้เรื่อง
คือถาม
ชื่อชื่อก็ไม่ใช่ชื่อคนไทยแล้วนะยูจี
อ่า
ชื่อเหมือนเป็นคนเกาหลีคนญี่ปุ่นมากกว่า
เฮ้ยมาบอกมาหาว่าผมทำคอนเทนต์เล่นอันนี้ผมแบบ
ตายละ
เออ คือ เราอะทำเซอร์ไพรส์เข้าใจว่าผมเดินทางมาเนี่ยผมไม่อยากบอกว่าผมมา
อ่า
อะไรอะไรเดี๋ยวว่าเราเราปกปิด อาจารย์ปานเทพเขาไม่อยากจะให้ผมไลฟ์ด้วย ทีมเขาจ่ายเองทั้งหมดใครอะไรบล็อกเลยครับคุณหมอไม่ต้องบล็อกด่าแม่งแหละเออเข้ามา
ไม่ต้องบล็อกปล่อยอวตารอ่ะ ด่าแค่นั้นอ่ะด่าเฉยอวตารเนี่ยเข้ามาพูดเนี่ยก็ด่าแค่นั้น
เออ เดี๋ยวขุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามมันไปขุดให้ นั่นเลย ไม่ไม่อยากบอกว่า อะไร อ๋ออันนี้ เออยูจิยูจิ
อ่าแต่ไอเรื่องคลิปอะไม่ต้องถามแล้วนะเรื่องคลิปไม่ต้องถามแล้วนะ
หมอใจเย็น ไม่ไม่ไม่ครับคือคือเขามาหาว่าผมทำคอนเทนต์ให้ผมแบบ
คือ
เออเดินทางมาขนาดนี้จะบ้าเหรอมาคอนเทนต์
คือที่เขามาเดินทางมาเนี่ยเขาเดินทางมารับเครื่อง
อืม
ที่จะเอาไปให้ ดี เอส ไอ เนี่ยตรวจสอบข้อมูลต่างๆนานาอยู่ในเครื่องนะ
อืม อืม
ไอ้คลิปข้อม้าอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ใครเนี่ย
อืม
ข้างบนเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรเขาบอกห่วงใยห่วงใย
อ๋อ รู้จักเหรอเนี่ย
ไม่หรอกเขาก็ เขาก็ห่วงใยเขาไม่มีอะไรเขาเขาไม่เสร็จมาเพราะห่วงใยห่วงใย
อ๋อ อ่า ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตรงนี้ปลอดภัยอยู่แล้วแต่พอเขาถึงที่สนามบินไทยเนี่ยเดี๋ยวให้ ดี เอส ไอ มารับแล้วก็มอบมือถือให้เขาเลย ดี เอส ไอ ก็จะเอาไปตรวจเอาไปเอาข้อมูลจากเครื่องแค่นั้นอะ ไออะไรที่เป็นไม่ใช่ของจริงเดี๋ยวเขาก็จะตรวจสอบได้อยู่แล้ว
เออ เออ
ดี เอส ไอ เนี่ยมาตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ไม่ผมคือเอาเอาตรงนะผมก็ไม่ได้บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องป่ะแจ็คก็
ตัวแจ็คก็บอกว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเราได้มาอีกทีนึงเออคุณก็ไปตรวจที่คุณเสียอะไรคุณไม่ต้องเสียอะไร
เออ